อ่ะ ประจำที่นะ เอส สิบห้าวิสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าโอ้ผ่านทุกคนหันกลับมา เตรียมตัวใหม่ ทีนี้ยี่สิบวินะ เตรียมตัวระวังสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบผ่านหมดเลย ต่อไปยี่สิบห้านะ กะให้พอดีพอดีเตรียมตัว ตั้งหลักดีๆนะคะ vertical line หายใจ สามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าอีเป้าตายเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเย่สุดท้ายสามสิบสู้ๆเอาให้รอดทุกคนนะ เตรียมตัวนะจ๊ะ ให้โอวางดีๆหน้าตรงๆ หายใจสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบโอเคเยี่ยม